เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้กับผมเช่นเคยฮะ CAT ORDER เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมมาฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยฮะก็สำหรับวันนี้ฮะได้ข่าวว่ามีฆาตกรตัวใหม่เข้ามานะฮะหรือว่าผู้คุมเข้าตัวใหม่เข้ามานั่นเองนะฮะชื่อว่าน้องคามิโกะนั่นเองฮะซึ่งเป็นปีศาจเส้นผมนะครับผม <laughs> จะพลาดได้ยังไงเมื่อเราต้องมาจัดกันนะผมก็ได้จัดมาเป็นน้องคามิโกะเรียบร้อยนะผมนี่เลเวลศูนย์อยู่เลยนะฮะเพิ่งจะเริ่มนะฮะผม <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันดีกว่าฮะสำหรับน้องคามิโกะเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างแล้ววันนี้ผมจะเก็บสีได้ไหมเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปเริ่มกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องกันก่อนดีกว่านะครับผมเนาะมาที่ทักษะแรกเลยนะฮะทักษะที่หนึ่งฮะคามิโนะนะฮะโทปรับปุนะฮะผมคิมิโกะนะฮะอ่าไม่ใช่สิคามิโกะสิ <laughs> ลิ้นรัวขออภัยด้วยนิดนึงนะฮะคามิโกะสามารถติดตั้งกับดักบริเวณประตูและรูกำแพงฮะที่เป็นกับดักแล้วพังไป แล้วใช้งานฮะ หนึ่งจุดห้า วินาทีฮะกับดักจะทำงานเมื่อผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งเดินมาแล้วก็สร้างความเสียหายสิบหน่วยนะฮะก็คือแบบอาจจะตรึงนะฮะใครที่แบบเดินผ่านอะไรประมาณนั้นเนาะก็วางกับดักเส้นผมไว้นี่ฮะที่วางไว้อาจจะไม่ใช่เส้นผมก็ได้นะฮะท่านผู้ชม <laughs> แต่เส้นอะไรไม่รู้นะไปคิดกันเองละกันนะฮะผมเนาะจะทำให้ผู้ผู้มาเยือนหรือว่า survivor เนี่ยติดกับดักของเรานั่นเองครับเป็น trap เนาะก็ประมาณนั้นฮะส่วน skill ที่สองฮะหรือว่าทักษะที่สองนั่นเองนะฮะฟูอินนะผม คามิโกะฮะใช้เส้นผมนะฮะปิดการใช้งานจุด warp อ่าและหลุมเป็นเวลาสิบห้าวินาทีฮะเมื่อทำงานจะติด cooldown สามสิบวินาทีด้วยกันนะผมเฮ้ยปิดหลุมเหรองั้นก็แสดงว่า พวกที่แบบชอบโดดหลุมโดดโดดโอ่งเงี้ยแสดงว่าเอาไว้ปิดได้ดิเออเจ๋งเจ๋งนะเช่นแบบถ้าเกิดว่า survivor เนี่ยต้องการจะโดดหลุมฮะจังหวะนั้นน่ะเราสามารถปล่อย skill ได้โดยที่เราไปปิดหลุมก่อนโดยที่ไม่ให้เขาเล่นหลุมนั่นเองนะฮะผมไหนดูซิทักษะติดตัวคือ อ่าโจซูนะฮะการพังแท่นพิธีกรรมมาจะค่อยลดหลอดความคืบหน้าลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ฮะสำหรับ skill ของน้องนะส่วนทักษะที่ผมจะนำไปฮะอันแรกเลยฮะเช่นเคยฮะเป็นมาตรฐานของเรานะผมหมวกกันน็อกนั่นเองฮะมีโอกาสที่จะติดสถานะมึนงง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฮะและจะเพิ่มขึ้นเมื่อทักษะไม่ทำงานนะครับผมทักษะที่สองฮะลด cooldown ของทักษะที่เลือกใช้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทักษะที่สามฮะตัวรับพิเศษนะครับผมเมื่อผู้มาเยือนอยู่ในระยะเวลาอ่าระยะ <laughs> ในระยะสิบเมตรนะครับผมทักษะจะแจ้งเตือนตำแหน่งของผู้มาเยือนล่าสุดนะฮะแล้วก็จะติด cooldown เป็นยี่สิบวินาทีด้วยกันอ่ะโอเคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าฮะว่าวันนี้ผมจะเก็บสี่มีเกียวได้ไหมยังไงก็ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุย มาฮะท่านผู้ชมฮะเราได้ด่านป่าโกงกางนะครับผมมาจะเป็นยังไงนะฮะติดตามชมกันด้วยกันนะครับผมไปด่านนี้ยังงั้นเหรอผมว่าสำหรับผีเส้นผมนะฮะหรือว่าเส้นขนของเราเนี่ยเองนะฮะ น้องนี่แบบ อาจจะจ้วงสั้นนะผมคิดว่าฮะอาจจะจ้วงสั้นนะ ตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ผมทำลายเลยนะผมเดินหาเรื่อยๆแล้วกันฮะ อาจจะเจอนะแถวๆนี้ skill ก็แบบไม่ได้มีเอ้ยเจอป่ะ มาถึงก็เจอเลยเหรอ แม่ทำลายรูโอเค เคลียร์รูไปก่อนขึ้นด้านบนฮะ ไหนๆก็เจอแล้วก็ไล่หน่อยแล้วกันนะ <laughs> โดดล่างมาแล้วโดดตามด้วยเป็นไง แฮ่ <laughs> แฮ่จะเป็นไหนแม่หนูน้อยอู้ข้างล่างมันช้า มันหนืดแม่หนูน้อยมันหนืด โอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้วอยู่กันเต็มเลย ลุงยามก็อยู่เอาแม่หนูน้อยก่อนแล้วกัน แม่หนูน้อยมีอาวุธ แม่หนูน้อยมีอาวุธลงท่อ ไปไหนละไปโหนู่นโอเค แล้วลุงยามแกชิวมากอ่ะ แล้วลุงยามแกชิวมากอ่ะ จังหวะนี้แบบ จังหวะนี้แบบลงแล้วลงอีก ลงเอา ยากเหมือนนั้น มานพ โอเค เอาจริงเอาจริงปะเอาจริงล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 ะ เอาจริงละเอาจริงละ เอาฮะ ทำลายตู้โอเคหนึ่งแผล เอาจริงละเอาจริงละตามจริงมันไม่ค่อยอยากจะไล่นะท่านผู้ชม รู้สึกจะ รอบรอบรอบตีจะสั้นหน่อย พังได้พังเลยฮะ โอเค เขาก็กังวลที่จะเจอปิดประตู ไม่ปิดเหรอ สองแผล สองแผลแล้วนะแม่หนูน้อย สองแผลแล้วนะฮ่าฮ่า แต่ยังไม่ค่อยชินนะอุ้ย energy ไปไกลเลยท่านผู้ชม ยาวเก็บได้เก็บนะ ผมจะเก็บได้เก็บเลยก่อนฮะผมจะไม่รอ วางแถบขึ้นไปด้านซ้ายบน โอเค ด้านบนฮะ วิ่งอยู่นู่น ไปไหนละไม่หนูน้อยไปไหนละ แล้วลุงยามแกมาคูบดียังเลยวะ ไปที่ไหนก็เจอ เอ้าสองแผล ไปคุบคุบ โอเค เห็นละผมเห็นละติดเยื่อขัดใจมันมาดึงเยื่อขัดใจผมมา แทบมันก็แบบไม่ได้แบบอันนั้นมากเท่าไหร่มั้งเนี่ย เออไปได้ไปได้อ้าวโอเค เห็นก็ไล่ให้สุดฮะพยายามไล่ให้สุด ลงล่างมาแล้ว ไล่มันสุด ไล่จนแบบเขาไม่มีมุมเล่นฮะ อันนี้ท่อนี้มันคูลดาวอยู่โอเค ปิดปิด ปิดไม่ทัน เวลาคูลดาวปิดช้าอยู่นะฮะท่านผู้ชม คือแบบเราต้องกะไว้เลยว่าเขาจะขึ้นไหนออกไหน ออกรูนู้น โอเคผมไล่ผมไล่ผมไล่ ผมไล่อย่างเดียวฮะ คนที่แบบเปิดกล่องเปิดเครื่องปล่อยเขาไปก่อน ไล่ให้ได้ก่อนหนึ่งศพสปินยาวๆเลยเหรอแล้วถือแส้ด้วย จังหวะนี้ โอ้โหโดนแล้วนะโดนโดนโดนคุณผู้ชมโดน สัมผัสได้หรือว่าโดนสัมผัสได้เลยผมนี่สัมผัสได้เลย Head and Shoulder <laughs> ไปไหนแล้วขึ้นบนแน่นอนฮะ ไปนู่นละ ออกขวาไปนู่นละ ไปนู่นนะฮะไกลๆเลย แล้วมันวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคน วางไว้ก่อน ออกซ้ายเหรอ มานพอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็ เอ้าคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไง ยังตามอยู่ฮะ ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ คือแล้วเขารักเพื่อนแล้วไง มีแต่คนรักเพื่อนแล้วฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้ ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไง จังหวะเมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะไม่โดนไหมอ้าวโอเคแอนิเมชันสวยอยู่โอเค หนึ่งแผล เมื่อกี้มีคนอยู่ใกล้เราเยอะมากท่านผู้ชม เยอะจริงๆ ตำแหน่งล่าสุดที่ผมเห็นอยู่ฝั่งนี้โอเค เขาสวดเครื่องนี้อยู่ อยู่ด้านบนฮะ เราวางแท็บไว้ก่อนแล้วกัน กดผิดเมื่อกี้คลิกขวา <laughs> วางได้สามแท็บโอเค จุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็ อยู่กันเต็มเลยอะ โดดปะ ลุงยาม ปิดท่อไม่ทัน ยังไม่ค่อยชินฮะ สอง ไม่ปิดโอเค ออกไหนติดติดติดรูติดรู <laughs> สองอันนี้คือผมพยายามที่แบบ เล่นให้ดีมากที่สุดนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยชินกับตัวนี้จริง ค่อนข้างที่จะงงนิดนึง ตรงนี้วางไม่ได้เหรอ ตรงนี้วางไม่ได้เพราะฉะนั้นเรา เราวางตรงช่องนี้ได้ไหมช่องนี้ก็ไม่ได้ฮะ อันนี้คือเปิดประจำตัวโอเค เราสามารถวางช่องนี้ได้ถ้าเขาจะมาเล่น โอเค วางไว้ก่อน ตรงนี้ก็ วางไว้ก่อนอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะไม่เล่นเอาเครื่องนี้อยู่ฮะผมว่าเขาน่าจะมาจู้เอาเครื่องนี้อยู่ ไกลๆคนหนึ่งฮะตอนนี้ ลุงยามชุบขึ้นมาแล้วฮะแต่ เด็กนักเรียนยังไม่ชุบนะ เคลียร์ ชุบแล้วฮะ ต่อไปคนนี้เหรอ มีกล้องถ่ายรูปใช่ไหมนั่นไง ว่าแล้วไม่ทันขาดคำ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมเห็นคนมาทางนี้คนหนึ่งฮะ ถ่ายปะ ไม่ถ่ายเหรอ มันมีมันมีมันมีคูลดาวอยู่นะเพื่อน มันมีคูลดาวอยู่เมื่อกี้โดนไปหนึ่งแผล หันก็มาถ่าย รู้ออกทางนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ skill สองแผลเข้าไปข้างในปะไม่เข้า แม่จะได้จัง ปิด ปิด ปิดทางนี้ โอเค ไม่ปิดพลาด <laughs> มันปิดทางพลาดอ่ะ มันเดา เอ้ย ไม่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  คำว่าแสบตาจะไม่มีใน energy ไปไกลแล้ว ติด ติดร่างแห่ปะ ไม่ติดว่ะ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ไปเรื่องบน เอาติด ติดครับ ติด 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 มัน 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 มันหนืด มันหนืด <laughs> มันหนืดไง เฮ้ย วางไม่ถูกที่ เอาคือหนึ่งคน เฮ้ย แต่เราได้สองคนแล้วนะ สองคนสองเครื่อง หันมาสวนมา สปินอยู่นะฮะ ยังสปินอยู่ โดดนะจังหวะเนี้ย โอเค ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ไอคนนี่ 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 สองแล้ว นี่ยัดเลย เส้นผมมหาปลัย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย สวดเร็วกันเกิน เฮ้ย สวดเร็วเกิน สวดเร็วเกิน เฮ้ย แป๊บเดียวสามสี่เครื่องกันเหรอเนี่ย ถามจริง มานพนี่เล่นด้วยไม่ได้ฮะ อันตราย จะไปจะไปชุบเพื่อนอ่ะ จะไปชุบเพื่อนอ่ะ คนพวกนี้มันจะ มันจะไปชุบเพื่อน ไปเลยลุงยามไปก่อนเลยคนแรก ไป ไป อ่า เมื่อกี้มานพมันอยู่ไหนวะ นี่ไง มันวนมันวนผมมา มันวนผมมันจะเล่น มันวนผมมันจะเล่นนะผู้ชม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นมา เล่นได้เล่นไป เอ้ย โอ้ย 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 เล่นได้เล่นไป วนมันจะวนแบบ สอง มีอีกนะ มีอีกนะ ตรงนี้สามารถชุบเพื่อนได้นะฮะ แต่ผมว่าเขาน่าจะมาชุบว่ะ นี่ไง เห็นละ เห็นละ อยู่ข้างในคนหนึ่งฮะ เห็นละ โอ้ โอเค เก็บปะ สวย วิ่งไปหนู วิ่งไปหนู บังรู บังไม่ทันมาท่านผู้ชม ผมเดาไม่ทันนะ มันต้องเดาล่วงหน้าท่านผู้ชมว่า เขา คือเขาเก็บไปชุบฮะ เขาต้องเอาเพื่อนไปชุบแน่นอน ตามได้ ผมตามได้ ผมตามได้ ชุบไหนวะ ชุบนี้ปะ ไม่อยู่ ชุบ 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 ที่ชุบอยู่ไหนอะโอเค หาไม่เจอ หาที่ชุบไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราก็วางแหนก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ผมวางแหนก่อน ผมว่าพวกมันไม่ออกหรอก Survivor พวกเนี้ยมันโหด <laughs> กับผีตัวนี้มันโหด พวกนี้ อ่ะ วางไว้ก่อนฮะ ล่อให้เขามาเล่นตรงนี้แล้วกัน นะฮะ พยายามที่จะล่อให้เขามาเล่นลานกว้าง เพราะเราอาจจะเสียเปรียบก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่เล่นในที่แคบ อ่ะ โอเค วิ่งเร็วจริงเลยเด็กคนนี้ เอ๊ะ ไปชุบตรงไหนแล้วเนี่ย โอเค ฟื้นขึ้นมาแล้วฮะ ฟื้นขึ้นมาแล้ว น่าจะอยู่แถวล่างปะ หรือไม่เฮ้ยออกไปคนหนึ่งฮะอื้อหือเสียดาย น่าจะได้เล่นข้างบนฮะ น่าจะได้เล่นมากกว่านี้โอเค น่าจะได้เล่นมากกว่านี้นะเนี่ยไม่น่าออกเลย <laughs> เขารีบออกไปไหนเนี่ยผีข้ายังไม่ได้สำแดงเดชเลยโอ้ย ไปไปทางนู้นออกขวาไปสวย ขวาไป ขวาไปสวย มันมันรอดไปได้ไงวะ <laughs> เอ้ย โอ้ตีช้าเหลือเกิน ไปไหนแล้วเนี่ยมานพ พ่อหนุ่มสุดหล่ออยู่ไหนครับเนี่ยฮัลโหลสวัสดีครับเวอร์ ออกแล้วมั้งเนี่ยหรือว่าไม่ออกมันหาเข็มฉีดยาแน่นอนเลยท่านผู้ชม มันต้องการจะร่มพรม มันต้องการจะร่มพรมแน่นอนเลยคนคนนี้ ไปไซส์เหรอ ตรงล่างโอเคเห็นละ อะไรของมันเนี่ย <laughs> มันพยายามจะเปิดประตูให้ได้เลยท่านผู้ชมไม่เป็นไร ปิดไว้ก่อนโอเค ขึ้นข้างบนใช่ไหมประตูนู้นก็เปิดได้เหรอ อีกทีนึงก็จบแล้วนะเพื่อน ข้างบนฮะ มันติดเยื่อขาดใจผมอยู่ วัด ระวังไว้แถวนี้เหรอ เฮ้ย หายตัว ไม่เป็นไรผมไม่รีบ ไม่ออกก็อยู่งี้แหละเพื่อนไม่ออกก็อยู่กับเรา พังไว้ก่อนเลยหาไม่เจอ <laughs> ผมหาไม่เจอ เฮ้ย มันต้องกลับมาซ้ำเครื่องเดิมหรือเปล่าวะ มันต้องกลับมาซ้ำประตูเดิมหรือเปล่าวะท่านผู้ชม คือจังหวะที่แบบ มันก็ไม่ได้แบบ เล่นง่ายกันนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นยากมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราต้องกะว่า คือจังหวะเนี้ยคุณคุณรู้ว่าเซอร์จะมุดท่อแน่นอนอ่ะ คุณต้องแบบกักไว้ก่อนเลย แล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เออ หาไม่เจอเลยบัดทีนี้ ออกแล้วมั้งประตูนี้ ปิดไว้ก่อนแล้วกัน โอเค มันเปิดไปกี่ประตูแล้ววะเนี่ย เฮ้ยจะออกก็ออกเพื่อนไม่ต้องมาลีลา โอ้โหนานแล้วเนี่ย เอ้ยไอคนคนนี้ โอเคไล่ปิดประตูแล้วฮะ ล่าง ได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ข้างล่าง เสียง ได้ยินเสียง คิดเองเหรอวะ คิดเอง คิดเองนะผู้ชม <laughs> โอ้คิดเอง เอออยู่ไหนเนี่ยอะโล แล้วมันเนียนยังวะ เฮ้ย นู่นไง โอ้โห ไปวิ่งหายาถึงไหนวะ ไปวิ่งหายาถึงไหนวะน่ะท่านผู้ชม วิ่งไปนู่นละ ลงนู่น ออกนู่น ออกประตูแล้วมั้ง ออกเถอะถ้าจะออกอ่ะ เออ ออกเถอะถ้ามันจำเป็นขอร้องล่ะ <laughs> โอ้โห ออกเถอะถ้ามันจำเป็น ออกไปเถอะ ออกไปเถอะ ออกไปเถอะพ่อ จะเล่นกี่ชั่วโมงวะเนี่ย <laughs> ไปหายาที่ไหนแล้ววะ เออ กว่ามันจะออก <laughs> เก็บไม่ได้เลย เฮ้ย สำหรับผมผมคิดว่าเล่นตัวนี้ตาแรกก็ มันต้องพยายามให้แบบ พื้นที่มันต้องเล็กๆหน่อยฮะท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นแถบเรานี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยท่านผู้ชมฮะ แถบนี้ใช้โดนยากมากครับผม แล้วก็ Survivor นี่สามารถแก้แถบได้ด้วยนะฮะ ผมคิดว่าก็สำหรับตาแรกที่เล่นนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็หวังว่าจะมีคำแนะนำจากเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ ที่คิดว่ายังไงฮะครับ <laughs> คิดว่าไงฮะกับตัวละครตัวนี้นะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับผมนะ ผมคิดว่า ยังไม่คุ้นมือ <laughs> อ่ะโอเคฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่เข้ามารับชมนะผมยังไงก็ลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ Cat Order ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่รายหน้าหรือคลิปหน้าจะเป็นไรฝากด้วยละกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้บายจ้า